ดีค่ะพี่น้อง วันนี้แม่น้อยจะเฮ็ดซุปเห็ดเผิ้งนะคะ ใส่ปลากระป๋อง นี่คือพริกจี่นะคะ พริกจี่หรือว่าพริกขั่วแล้วนะคะ โขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ โขลกก่อนนะคะ ใส่พริก อันนี้แม่น้อยขั่วเอา ผู้ใดสิจี่ก็จี่นะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ ปลากระป๋องยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะจ๊ะ ใส่เลยค่ะ แม่ก็จะใส่เนื้อปลาบ่หลายนะคะ แม่บ่มักให้มันข้นหลาย ข้นหลายบ่แซ่บเนาะ ตำปลากระป๋องให้เข้ากันกับบักพริกเฮาก่อนนะคะ ให้เนื้อปลาแตกก่อน นี่เฮาก็ใส่ นี่ค่ะ นี่คือเห็ดผึ้งสวีเดนนะคะ ต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ ซุปเห็ดผึ้งใส่ปลากระป๋องเนาะค่ะ <coughs> ผู้ใดมักตอนน้อย <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย ขออภัยพี่น้อง ผู้ใดมักตอนน้อยก็หั่นตอนน้อย ผู้ใดมักตอนใหญ่ก็หั่นตอนใหญ่ แม่น้อยก็สิหั่นประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ ผงนัวนะคะ ผงชูรส <coughs> น้ำปลาแดกเฮาค่ะ ใส่แค่นี้ก่อน ตำให้มันเข้ากันก่อน ซิมก่อนนะคะ ถ้าบ่พอเฮาปรุงใหม่ได้ เพราะว่าถ้าเค็มแล้วมันจะเอาคืนบ่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มีปลากระป๋องอยู่บ้านเฮ็ดได้ซุอย่างซุแนวนะคะ เห็นบ่ ง่ายๆ ชิม พอดีเลยค่ะ ใส่สะระแหน่ ใส่หอมแดงลงไป ใส่งาขาวขั่วนะคะ เห็นบ่ เมนูง่ายๆ บ้านๆ แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับซุปเฮานะคะ เดี๋ยวแม่น้อยตักให้เบิ่งนะคะ สากออก รสชาติเราได้เลย โอ้ย กินกับข้าวเหนียวแฮงแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย จ้า และนี่ก็คือหน้าตาของซุปเห็ดผึ้งหวานสวีเดนใส่ปลากระป๋องนะคะ เมนูง่ายๆ บ้านๆ สไตล์บ้านๆ มีปลากระป๋องอยู่บ้าน เฮาก็เฮ็ดได้หลากหลายเมนูนะคะ บ่จำเป็นต้องรอปลาทูหรือว่าปลาสดปลาหยังนะคะ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ สิเอาเห็ดหยังซุปก็ได้นะคะ เฮ็ดแบบเดียวกันนี่แหละค่ะ นะจ๊ะ น่ากินบ่คะ ซุปเห็ดผึ้งสวีเดนก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ